หลังน้ำในตัวเมืองหาดใหญ่เริ่มลดลง อาสาสมัครและเจ้าหน้าที่มูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียงเสียงตึง กลับมาใช้ที่ตั้งมูลนิธิเป็นกองบัญชาการให้ความช่วยเหลือ
อันนี้จริงๆเป็นรถอะไรอ่ะ
รถอุปกรณ์
จมเลย
จมเลย
ร่องรอยความเสียหายที่นี่ไม่ต่างจากพื้นที่น้ำท่วมสูงอีกหลายแห่งของเมือง
ยี่สิบเอ็ดกลางคืนก็เริ่มมาแล้วน้ำบนเขา พอน้ำบนเขามาเราก็นึกว่าไม่ท่วมไม่มาก รถกู้ภัยทุกคันก็จอดอยู่บนสะพานซึ่ง บนสะพานเนี่ยมันไม่เคยท่วม เราก็ไม่นึกว่ามันจะมากขนาดนั้นแล้วก็หลังจากวันที่ยี่สิบสอง ก็น้ำขึ้นมาแค่เอว แล้วก็ข้างนอกก็หน้าอก เราก็ ไม่ได้เอะใจอ่ะพอยี่สิบสาม น้ำลด ทุกคนก็สบายใจแล้ว หารู้ไหมว่าน้ำมวลน้ำใหญ่ที่สุดเนี่ยมาจากสะเดาศูนย์เราล่มเลย ศูนย์เรานี่ศูนย์วิทยุก็ล่มอะไรก็ล่มหมดติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้อาศัยที่ว่า หน่วยกู้ภัยเราอ่ะ มันอยู่ อยู่ในพื้นที่ ส่วนพื้นที่ข้างนอกก็เราไปไม่ถึง
ช่วงเวลาที่คนทั้งเมืองกลายเป็นผู้ประสบภัย ความหวังคือการรอคอยให้ความช่วยเหลือมาถึง
กำลังเราอ่ะส่วนมากจะอยู่ฝั่งนี้ กลายเป็นว่าฝั่งนู้นเนี่ยคนนอกพื้นที่มาทำเขาไม่รู้ แล้วเราประสานกับเราไม่ได้ ขาดการติดต่อคือกลายเป็นต่างคนต่างทำไปเลย แต่ก็ขอบใจที่ได้กู้ภัยจากต่างจังหวัดมากเลยนะ ถ้าไม่มีพวกเขาทางนู้นไม่เหลือ ถ้ากลางคืนเรานั่งเรือออกไปช่วยคนนะ จะได้ยินเสียงโหยหวนมาก เหมือนกับวังเวงช่วยด้วย คือมันเสียงมันทำให้เราขนลุก
วันที่ ยี่สิบสี่ ระบบ Cell Broadcast แจ้งให้อพยพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นั่นเป็นช่วงเวลาที่น้ำบางจุด สูงเกินกว่าประชาชนจะอพยพออกได้เอง
วันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนี้เป็นนาทีชีวิตนะครับ ทีมตอบโต้ภัยพิบัติของมูลที่ร่วมกตัญญูเนี่ยฝ่ากระแสน้ำแรงนะครับ แล้วก็
ความยากลำบากของทีมตอบโต้ภัยพิบัติมูลนิธิร่วมกตัญญูไม่ใช่แค่กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว แต่บนถนนยังเต็มไปด้วยรถที่ชาวบ้านต่างเอามาจอดหนีน้ำ ทำให้การเข้าไปช่วยเหลือทำได้ยาก
ตอนนี้นะกระแสน้ำแรงมากขนาดนี้ผมยืน
ช่วงวิกฤตหลายพื้นที่ต้องอาศัยความชำนาญของทีมเจ็ตสกีเข้าไปสำรวจและนำคนออกจากจุดเสี่ยง แข่งกับเวลาการขยับตัวเพิ่มขึ้นของน้ำ ที่วัดกันแบบรายชั่วโมง
มันเหมือนกำลังขับเข้าไปในกองไฟอ่ะ มันแบบทุกบ้านแบบทั้งนี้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 แล้วน้ำเนี่ยสภาพน้ำต้องบอกก่อนเลยว่า แบบ มันพอๆกับเชียงรายแต่เชียงรายมันจะเป็นแค่จุดจุดจุดไม่กี่จุด แต่ที่นี่เนี่ย มันแบบทั้งเมืองอ่ะ มันโหดร้ายทั้งเมืองมันเหมือนมันเหมือน หนวดปลาหมึกที่มันแทรกเข้าไปในทุก ทุกซอกทุกซอยทุกหมู่บ้านแล้วฟาดงวงฟาดงาน้ำแบบมันแรงมาก ภาพคือคนเป็นร้อยออกมาจากหน้าต่างเพราะเสียงเรือเรามันมาแสงมันมันมา เสียงออกมาทางนี้อยู่ทางนี้ช่วยด้วยทางนี้พ่อพ่อพ่อป่วยแล้วแม่ป่วยแล้วลูกเอาลูกฉันไปด้วยคนเข้ามันลงมาคานลงมานอนบนหลังคาแล้วทำอย่างเงี้ย เอาแม่ไปด้วยเอาแม่ไปด้วย ต้องการออกจากบ้าน คือเหมือนเราเราหลุดอยู่ไปในโลกโลกหนึ่งอะ ที่เรา เราวิ่งผ่าไปในกองไฟแล้วเราไม่สามารถหยิบใครออกมาได้เลย
แต่ดูเหมือนว่าระบบความช่วยเหลือหลังทั้งเมืองถูกน้ำเข้าท่วม กลับไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนคาดหวัง
เพราะฉะนั้นคนที่เราช่วยมาได้เราก็จะเอาไปวางไว้บนสะพาน ไม่รู้กี่สิบรายอ่ะที่เราช่วยมาเราไปวางบนสะพาน ตั้งแต่เที่ยง จนถึงเย็นก็ยังอยู่บนสะพาน โดยที่ไม่ไม่ได้มีกองอำนวยการมารองรับพึ่งซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะจุดนี้มัน หรือจุดอื่นเต็มวะกองอำนวยการไม่มีหรืออะไรจนเจ็ตสกีพอหกโมงเย็นทุกคนบอกช่วยเอาป้ากลับไปบ้านเดิมได้ไหม ป้ามันอันตราย อันตรายก็เอากลับไปเหอะลูกยังอยู่ที่นั่นแต่ตัวเองเอามาตากตากตากฝนกลางสะพานทำไม ทีแรกนึกว่ารับมาแล้วก็มีคนพาไป อะไรไม่รู้ในศูนย์อพยพอะไรก็ว่าไป คือเขาอาจจะมีอ่ะเขาอาจจะมีเนาะแต่พี่เปิ้ลตอนนั้น ไม่เห็นไม่รู้
ประชาชนเริ่มขาดแคลนอาหาร ความโกลาหลเกิดขึ้นหลายจุดของเมือง หลังคาบ้านและดาดฟ้าของตึกกลายเป็นจุดรอคอยความช่วยเหลือ ผ้าแดง ธงแดง โบกสะบัดทุกครั้งที่มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นจากภายนอก
หลายคนบอกว่าไปโทษนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ไม่ได้ต้องโทษได้ ระดับน้ำเราช่วยไม่ได้แต่การเตรียมการเรื่องสำคัญที่สุดเดือนตุลาเนี่ยครับเขาจะรู้ว่าบ้านใครสูงมันมีสถิติอยู่เขาจะเอาอาหารแห้งไปไว้บ้านหลังที่สูงเพื่อสำหรับกระจายเลี้ยงคนในชุมชนที่ใกล้บ้านห้าหลังสิบหลังยี่สิบหลังคุณจะต้องยอมเสียงบประมาณที่จะต้องทำหลังจากน้ำท่วมวันที่หนึ่งอดอาหารได้วันที่สองจะเริ่มมีของกิน เพราะฉะนั้นครั้งนี้ไม่ได้ทำการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงกลุ่มเปราะบางที่คิดว่าบ้านชั้นเดียวหลังคาต้องจมสิ่งเหล่านี้ครับเราจะต้องย้ายเขาไปอยู่ในที่สูง แล้วต่อมาจะต้องมีการสื่อสารซึ่งผมเองก็ได้คุยกันที่ กับกสทช.ที่รัฐสภาเนี่ยนะครับให้ทางสภาเนี่ยต้องพิเคราะห์ว่าต่อไปเราจะมีวิทยุดิจิตอล ไอ้เจ้าวิทยุดิจิตอลเนี่ยมันอยู่ที่สูงมันยิงจากสถานีเดียวยี่สิบสถานีรับได้ไม่ต้องมีเสาเบสเองครั้งนี้สถานี เอฟ เอ็ม จมน้ำหมดไม่สามารถทำการออกกระจายเสียงได้แต่ถ้าเป็นวิทยุดิจิตอลมันจะทำได้ในขณะเดียวกันครับเครื่องรับวิทยุดิจิตอลเนี่ยมันสามารถเป็นโซลาร์เซลล์ได้มันไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ได้มันใช้หมุนเพื่อทำการระบบ magnetic สนามแม่เหล็กชาร์จตัวเองได้ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยครับเขาสามารถรับรู้ข้อมูลจากศูนย์บัญชาการได้
ท่ามกลางความมืดมิดของเมืองหาดใหญ่ในช่วง สองถึงสาม วันแรก หลายคนพูดตรงกันว่าความช่วยเหลือที่ชัดเจนมากที่สุดมาจากทีมอาสาสมัคร อีกด้านหนึ่งเห็นการขยับตัวจากรัฐบาลอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เมื่อนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี แต่งตั้งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ และนายกรัฐมนตรียังประกาศพรกฉุกเฉินโดยมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้อำนวยการเพิ่มขึ้นมา ขณะที่ไทม์ไลน์การค่อยๆไต่ระดับการจัดการภัยพิบัติ จากท้องถิ่นสู่อำเภอและจังหวัด ยังคงเป็นคำถามที่ค้างอยู่ในใจของใครหลายคน